แล้ว
หน้าหยี
เบาๆเพื่อนแล้วกูจะตัดเอายังไงเนี่ยกำลังบู๊เลยสัตว์ อันนี้หมายถึงลุงข้างบ้านนะฮะไม่เกี่ยวกับท่านใครใดท่านหนึ่ง
ไอ้เข็มแรงอะ
ไอ้ตัวไอ้เหี้ยไอ้ไป
เลย
เออหัวคุยไอ้เหี้ยตายตายไปใต้เวร
มาดิ
เดี๋ยวรอนี่เดี๋ยวเชิญมันเข้ากลุ่ม
เชิญก็กลุ่มเนี้ย มันจะเล่นหรือเปล่า
ใช่
ใครอยู่หน้าพัดลมวะเหี้ยเสียงไอ้
เผื่อมันยาก
กูนี่แหละ
ลั่นหมด เอาเข้าเกมยังอย่าหลำนี่หู
ไอ้แกกูเชิญไปแล้ว เดี๋ยวรอนี่
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงใครเนี่ยเสียงเกมใครเนี่ย
ไม่ใช่กูแล้วล่ะ
ไอเทมปะไอเทมไม่ได้ใส่ฟังไง
ไหน
ไอเข็มแน่เลยเนี่ย
เวอะไรอ่ะเปิดได้ลั่นแน่แน่
เสียงมันเข้าหูไอ้จ้า แล้วมันเข้ากันหมดทุกคนอะ
ต้อง
หูแทบแตกอะเหี้ย ปิดก่อนเนอะพ่อใส่หูฟังก็ได้พี่
ไม่รู้มันเสรีครับ
กูต้องเบาเสียง
เออเชิญ
มันเสรีอ่ะมันเสียงดังมันชอบอ่ะทำไมอ่ะ
เออ
กูต้องเบาเสียง
มาได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลั่นอะ บ้านแตกแสลกขาดอะเมื่อกี้
เออเออเชิญมาเชิญมาเชิญมา เอาเร็ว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 
อะไรไม่เชิญนะ
6624 018
กระบือสี่ตัวนี่มึงใช่ไหม
เออกูเนี่ยแบกควายมากับเรือควายมากับเรือ
เออก็ กูไม่รู้กูเห็นมันขึ้นเชิญตั้งนานแล้ว เหี้ย
เฮ้ยสาวสาวสาวที่ทีมเรา
เอ้ยอย่าหม้อเลยได้คอนเทนต์แล้วหม้อเลย หม้อยาวๆไอ้ควายโอมามาอีกแล้วกูอะ
บัตเตอร์ไฟ
บัตเตอร์ฟลาย
บัตเตอร์ไฟ
ไอเทมมึงตัวไหนเนี่ย
เว
ฟลอเรนติโน
เกมยังไม่รู้ตัวเวอะไรมั่งเลยเย็ดลูก
เอ้า ก็เล่นแบบรั่วๆแบบไม่รู้ไงฮาๆไปไง
เห็นลูก
กระโปกกระโหลกกะลามาปลากระป๋องเลยนะ
เออ
เออ ไอเฮียนี่สายด่าจริงๆเลยสัส
ก็เล่นไงก็เล่นไง
บัตเตอร์ฟลายพี่
เมื่อวานกูแกล้งพวกมึงกันนะเมื่อวานกูก็เล่นฟลอเรนนะที่กูเป็นสาวอะแกล้งเป็นสาวอะ
มาครับน้องๆมาครับน้องๆ
A few minutes later.
มึงเกมหม้อเลยนะมึงเกมหม้อเลยนะ
ไม่รู้อะ อีลอเรียวป่ะอีลอเรียวอะไม่ลอเรียวก็ ไปมันมาด้วยกันมันเป็นแฟนกันนี่ใช่ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยหม้อเลยเนี่ยคอนเทนต์จัดเลยเนี่ยมา
เวอะไรอ่ะไม่รักทักแชทพี่อ่ะ
ปั่น
PIYAWAT อ่ะ
โอ้ทันสมัยซะด้วย
ปั่นสาวปะล่ะ
เฮ้ยตกลงนี่กูต้องไปเลนไหนเนี่ยบอกกูหน่อยใส่กูไม่รู้เรื่อง
เอ้ยโอ้โหเหี้ยปากเหม็นอมยาปากหมาอมตีนอ่ะ
เฮ้ยกูไปเลนไหนเนี่ยช่วยบอกหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
อยู่ได้ข้าวห้าวแดกตีนนะน้ำมากิ๊กหวยเลยเป็นเลยกิ๊กจังไงสัส
เออ
โอ้เหี้ยคำคมเมื่อ2 ปีที่แล้ว
มึงมาเป็นชุดเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วมึงดูเวอะไรมั่งไหมเนี่ยว่ากูโดนเวทเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่
ไปดูไอ้เข็มดิไปดูไอ้เข็ม
เอาดีเอาดีมาดีศาสตร์มาสิอย่างเงี้ย
ใครมันเวทมึงวะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวกูอัดคลิปด้วย
ไป รอยสักมันไม่ใช่เสื้อเกราะไอสัตว์ลายล้นก็หล่นได้แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาซาต้าเลย
กูได้ชื่อคลิปแล้วเหี้ยแบบ <laughs> เจ้าพ่อคำคมไอ้สัตว์
เฮ้ยกูได้ซาต้านะ
ฉันไม่รักทักมาหาพี่แค่นั้นแหละ
โอ้โหเฮ้ย
โดดทุบแหวนเลยมาดิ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 ไอสัตว์กูจะตายกูจะตาย
เฮ้ยกูตายแล้วว่ะเพื่อนโทษที
โอ้ เออโอ้ เออ
โอ้
มันถึงแจกเลยอะ
แบกไว้อีกแล้ว ไวแล้วครับ
ไอ้ดิ
กูตายตัวเดียวเอากันใหญ่เลยเฮ้ย
ไอสัตว์แล้วตัวกูมีเขาด้วยไอ้เหี้ย
แล้วครับจังหวะนี้
ตัวกูมีเขาด้วยอะ
เดี๋ยวก็รู้ใครแบก2-2
เนี่ยดีนะกูเล่นกับมึงไม่เหมือนเล่นไก่มดไอ้เหี้ยเล่นไก่มดไม่พูดส้นตีนอะไรเลยเล่นไก่มดอะ
แค่นั้นแหละ เฮ้ย ละ
ไอ้เหี้ยนี่ มาทั้งควยทั้งเหี้ยทั้งสัตว์เนี่ยแล้วกูตัดเลยตุ๊ดตุ๊ดทั้งคลิปเลยมั้งเนี่ยคลิปเนี่ย โอ้ยแต่เนี่ยมาครบเลยไอ้เหี้ยไอ้กูไม่เซ็นเซอร์เว้ยกูลงแบบกับกราวอย่างเงี้ยเลย
เฮียเซนเซอร์ทั้งคลิปละ
แล้วก็แปะ
เออ มันติด นะ
ให้เด็กด้วยบอกว่าสำหรับเด็กอย่างเงี้ยแปะไว้เลยอ่ะ
เฮ้ยมึงดูคิวเลนนี่ล่ะโอ้โหมันเอามังกรแล้วเนี่ย
เฮีย
โอ้ยไหว
กำลังจะดังเลยเฮียดับแล้ว
มา ไม่เป็นไรเล่นอย่างนี้เนี่ย
โอ้โห
ไอเทมมึงเล่นตัวที่หน้าตาเหมือนพ่อมึงเลยปะ
อีเวน
เย้
ใช่ปะเทม นะเทม
เอกหนึ่งเหนือ
ใช่ปะ
เฮ้ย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 
ใช่ปะ
โอ้โหมีสาวกดไลค์กูด้วยสาวกดไลค์กูด้วยกูเคยดูเอรันดอร์เคยดูเอรันดอร์
ไอสัตว์กูคุยกับมึงนี่มึงได้ยินไหมเนี่ย
ดูเอรันดอร์ ได้ยินเพื่อนได้ยินเพื่อน
มึงเล่นตัวที่หน้าตาเหมือนพ่อมึงเลยปะ
โอ้ยกูตายเฮียเอ้ย
นั่นแหละมึงอะตายเพราะหีอะไอ้สัตว์
สาวกดไลค์กูด้วย
ไอเทม
จะถึงหมาไอ้เหี้ย
มึงเล่นตัวหน้าตาเหมือนพ่อมึงเลยปะ
ตัวอะไร
ตัวที่มึงเล่นอยู่เนี่ยหน้าตาเหมือนพ่อมึงเลยอะ
อะไรวะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนไอ้สัตว์
ไม่เหมือนยี่อะไร
เอามาจากไหน
ผมยาวอย่างเงี้ยไม่เหมือนเลย
เอาเงี้ย
เออ
เออ
A few minutes later.
เป็นอะไรอะดูทวิตกูเปะล่ากูชักว่าวลงทวิตอะไอ้สัตว์
โหเหี้ย
มึงก็เกินไอ้เข็มไอ้เหี้ย
ใครเป็นกระ
ไม่
หมาเหี้ย
เทยแก่
ต้องการว่าสั้น
ใครว่าเป็นไอ้ไข่ว่ายังเลือดเต็มเนี่ยไอ้เหี้ยมันเก็บแต่พ่อมึงเนี่ยเลือดแต่พ่อมึงเนี่ยเลือดเต็มเนี่ย
ควายว่าอาจจะเก็บ
ทำไมทีมกูมันเลือดร้อนกันจังวะเหี้ย
เผื่อ
ฟุกปากฟุก
อะไรเนี่ย เอาดิไอ้แพนด้าตายแพนด้าเอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิโอมาปั่นอีกทีนึงนะครับตุ้มมา
เป็นไง
ลัดกูเลย
ตาย
ลั
เก่งจะ
ดกูไอ้เหี้ยเมื่อกี้นะลัด
ลาด
กูฟันต้องนานเลยเนี่ย
โอ้ยเอ้ยไอเกถอยนะเอรันดอร์เหี้ย
มาดิ เอามึงไม่ช่วยกูฟันนะเมื่อกี้ถ้ามึงช่วยกูฟันนะได้แล้วน่ะ
ไม่ได้กูต้องปาดอก
เออ โอ้โห
เป็นตัวล้ำเพื่อน
ลำไปลิเกเลยไอ้สัตว์ สัตว์ เฮ้ยกลางเว้ยกลาง
คือโหดนะวะ
ตายกูตาย
เอ้ยมึงแจกอ่ะ
กูตายแล้วนะ
ตายเหี้ยแล้ววิ่งข้างๆกูเนี่ยสัตว์
กูไม่ตาย
คุยจูไอ้สัตว์
โอ้
อันนี้ก็ฟาร์ม
บัตแบกว่ะ
นี่ฟาร์มตะพืชเลยเว้ย
เอ้ยบัตแบกไว้เฮีย3-1อะ
เฮ้ย ข้างเราอะ
เคลียร์ล่างให้หน่อยเคลียร์ล่างให้หน่อยเคลียร์ล่างให้หน่อย
ชื่อผมครับอ่านชื่อผมแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวกูจัดเอง
กระบือมากับคนสี่คนอย่างเงี้ย ใช่ไหม
มากับควายไอ้สัตว์นะ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิพี่เอกรอเลยพี่เอกรอดิโดนเลยพี่เอก เมื่อตามเหมือนพ่อมึงมากเลยสัตว์เอาดิเหี้ยมา กูต้องได้ตัวนี้กูต้องได้ตัวนี้
ไหนเราไอ้เกมไม่ได้แล้วเพื่อน
โอ้ยเหี้ยหมาเย็บแม่มเลย แค่
เว้ยแม่งกดแข็งมาไอเทมเอาดิโอ้ยัดแม่
เอาแม่งเข็ม
เฮ้ยใครคือ
หลุดเวยซาตาบินแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เข็ม มันบินไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> เครื่องตกเลย
ส่วนได้ส่วนได้
เวยเย็ดลูกบอกบินไม่ขึ้นไอ้เหี้ย กูเลือดแทบแตกไอ้สัตว์
เอ้ยแล้วเมื่อกี้ใครพิมพ์อะไรวะ
มึงต้องสตันเว้ยมึงต้องหาจังหวะสตันที่เราเลี้ยวโดน
เอาแล้วอย่ากูโดด
เชียร์
แม่งตายโง่แล้วถุนหมาไอ้สัตว์
เอาเดี๋ยว
เชียร์เราเลี้ยวมึงทำเชียอะไรเนี่ย
ไปยืนในวงทำไมวะ
เฮ้ยไอ้แกไปช่วยไอ้แกไปช่วย
ดูนะ
เออว่ะแป๊บแป๊บ
โอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้สักตัวเลยเฮีย
ไม่มี ต้องมีฉากบูดีๆไปแบบเปิดเพลงบูเลยอะ
อ่อนไงมึงอ่อนกันนะ
เอาเอาเอา เอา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  เอา
เพื่อ
เอาเอา
อะไรครับนี่เพื่
เอาเอากูหนีทันเว้ยเอ้ยกันกูหน่อยเอ้ยเอ้ยไอ้กระบือกันด้วย
ออะไรไอ้เหี้ยมึงก็แท้งไอ้สัตว์มึงต้องการไอ้ควาย
เฮ้ยเราเล่นแบบว่าฮาดิโอ้ยอยากหัวร้อนดิเพื่อน
หมดคำจะด่าว่ะ
เฮ้ยสตาร์เอากูแล้วไอ้เหี้ยแม่งบินสเต็ปจัดเลยวะ
ไอ้เหี้ยนี่ขนาดธรรมดาเนี่ย
เรนดอร์ไหนเรนดอร์เนี่ย
ไอ้แกมึงไปสตันมันอะเออได้อีแลนดอร์
นี
พระเจ้าส่วยรวย
สุดยอดอะ
บอกเลยรวย
สุดยอดนะแล้วกูวิ่งใหม่ๆเนี่ยวิ่งใหม่ๆเนี่ยวิ่งใหม่ๆ
ไอ้แกมึงคอยสตันให้หน่อย
ได้
เราจะได้ทีมไฟไปล่างมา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 ล่างกัน
เดี๋ยวกู ก็โดดแล้วก็กูทุบปุ๊บแล้วกูปั่นแล้วกูก็ตายเลยมึงก็จัดการเลยว่างั้น <laughs> มี
เอาไอเวนไอเวน
เฮ้ยจะไป มึงต้องรอมานี่กูโดดไปไม่ถึง
สตาร์สตาร์สตาร์ เราเรียกไปบวกคนเดียวไอ้แก้ว
แม่งเล่นโง่ไอ้ควายเปิดไม่ได้มันดิ <laughs> สไตล์กู
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เข็มหูฟังขาดไงเพื่อน
ไอ้เข็มมันตั้งสมาธิอยู่
เหี้ยแม่งไม่พูดเลย
อยู่ในช่วงตึง
ไก่
<laughs> มึงเริ่ม
เราเป็น
เหลาใช่ไหม เราเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ทอกชิก
พิมพ์มาแล้วมันหลุดเอามืออะไรเนี่ย ไปไอ้แกะยังไม่ตายดิมึงไปตายดิไอ้แกะใช่จะได้ครบทีม
ใช่ ไอสัตว์กูเขา
เฮ้ยมึงไปตายดิ
เอาให้กูตาย
กูบอกให้มึงเข้าไปตาย
คอนเทนต์จังไรอ่ะเออไล่คนไปตายใครทำผิดกฎอ่ะใครทำผิดกฎไปตายอ่ะ
เพื่ออะไร เออถ้ามีคอนเทนต์ก็คือว่าแจกทั้งเกมเลยแบบไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
โอ้ยเว้ยพวกร้านครับไอ้เย็ดแม่
ห้ามฆ่ามันแต่ต้องชนะ
หลอกพ่อมึง <laughs> หลอกพ่อมึง
เอาได้นะเว้ยเฮีย
<laughs> ทำไงวะ
ไกด์งี้จะทำได้เลย
เอาดิเอาดิ
เอาดิตันหน่อยดิตันหน่อยดิ
เอาดิเอาดิไม่ทันเลยไปแล้วไปแล้วมึงถอยมาก่อนไอ้ควาย
ไอ้แก เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาซาต้ากูได้
โอ้โหเหี้ยเอ้ยกูโดนอีกแล้วเย็ดเข้ ไปดิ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 มึงไอ้แทงมึงนำดิล่ะไอ้เย็ดลูก
ไอ้กูเอาคองเราอยู่นะ
กูยังไม่รู้เลยว่า
ไอเทมเปิดดิ
เอาเลยเอาเลย
ของตัวไหนไอสัตว์
เดี๋ยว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 
อ้าว
อูแทงลาดอะแทงไปตายไปแทงไปตายไป
เฮ้ยแล้วกูต้องปล่อยยังไงเนี่ย
อี
ไม่แทงมึงไปป้อมไปมึงไปป้อมมันแล้วให้มันฆ่าตายเลย
ไม่ใช่แล้ว
มึงกลับมาป้อม
กูมันไส้แทงกันอะ
มังกรอะ
เหี้ยมึงดูดิน่ะบนโดนแล้วไอ้สัตว์
ไอ้แกะ
มังกรกูปล่อยได้ยัง
ไอ้แกะมาคุมกูเลยมาคุมกูอย่างเดียวไม่ต้องไปคุมไอ้แครี่โง่ๆ
กูปล่อยมังกรกูถามว่ามังกรปล่อยได้ยังกูก็ปล่อยมังกรแล้วนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยทิ้งปล่อยฟางแล้วเนี่ย
ปล่อยตรงไหนก็ปล่อยเลย
กูปล่อยไปแล้ว
เออ
โดน
ไปเลนบนไปเลนบนถ้าปล่อยเลนบนอะ
ปล่อยไปแล้วปล่อยตั้งนานแล้วมึงเห็นมันบินโยกโยกโยกอยู่นะ
กูไม่ถึงถ้าปล่อยเลนบนก็ไปเลนบนไอ้เวน
A few minutes later.
กูจิ้มทีเดียวร้องอ่ะตอนนี้
ทำไมอ่ะ
เอาป้อมนะเอาป้อมนะ
เอาดิดันเลยดันเลยดัน
เวเล็กซันลั่นห้องไอ้สัตว์เท่านั้นแหละรู้เรื่อง
ดัน ทุบทุบทุบ
ไปจบพี่อะไร
จ้าอ้าวเฮียกูลืมไปว่า
ได้
เฮียเรายังไม่ได้ทุบ
อย่ามึงชื่ออะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยไอ้ขวานน่ะไปแจกเฉยแล้ววะ
เอาป้อมเอาป้อม
มาดิโอมาทุบป้อมแตกอ่ะ
มัน เห็นไหมมันตีมึงไม่เข้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งกับกูนะอ้ายอย่ากูตายกูยังไม่ตายเว้ยกูยังไม่ตายเว้ย ไอ้เหี้ย
ล่นกลับมาก่อนดิล่นกลับมาก่อนดิ
ใส่เลยใส่เลย
อุ้ยใจหายแวบเลย
บัตเตอร์ไฟโหดว่ะ ขอเป็นสิทธิ์ได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่จะไหลให้ดู
เออไม่ใช่ไหลเดินไหลออกจากเกมเลย
ไหลให้ไก่ดูอะ
นี่มีจ้าเลยว่ะ
อะไรก็มาครับแค่นั้นแหละ
เอรันดอร์ตาย
เฮ้ยเลย
ไม่ตายวะ
ตายยังไงมึงก็จะตายมึงก็โดนแน่นะปาร์ตี้เรียกเซ็ตหมู่
เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้ว ทุบทุบปั่นปั่นทุบทุบทุบปั่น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 ทุบทุบ
ใครตายครับ โอ้โหได้
เวลาอะไหนอะไหนอะหมาตัวไหนอะมาเด็กเหี้ยเอ็ดลูก
เป็นไงล่ะครับได้ตัวหนึ่งอะเอาเรื่องวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยกู assist 9 เลยไม่ฆ่าใครสักตัวเลยสัตว์
บอกแล้ว กูกะระยะผิดว่ะไอ้เหี้ยเอรันดอร์เกิดที่หลังกูปาดอกไม้ไปแล้ว เอาของเลยไอ้แกเอาของเลย ไปเคลียร์กลางตัวหนึ่ง
เอาของ
ไปเคลียร์กลางตัวหนึ่งดิ
ไหม
โอ้โหไอ้แกะมันกดถีที่บ้านแทบถล่ม
ตุ้มวะนะ เฮียกูได้แต่ assist ว่ะกูไม่ได้เฮียอะไรเลย
เสีย เคไม่ต้องเอานะมันมีมังกรนะ
โอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ยเฮียอย่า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 
แบนเดี๋ยวเอาแวนเอง เดี๋ยวกูเอาแบนเอง
อุ้ย
กูเอาแวนเอง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแวนแวนแวนแม่งตอดบ้านมาแวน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  เทมไหวปะเทมไหวปะ โอ้โหโอ้โหกูขอล้านซะหน่อยสัตว์เอ้ยไม่ได้เลยเมื่อกี้เนี้ยจะแบ่งกันไม่ได้
เข็มดักป่าดักป่าเข็ม
แหมเปลี่ยนเรื่องเลยแชร์ไอเทมไอ้สัตว์
อยู่กูอะ อย่าเพิ่งเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น สมาธิกัน
นี่ มึงเล่นเกมอยากเครียดเลยเพื่อน
นี่คือการ
ลองก่อนลองก่อน
ไอ้แกเคลียร์ล่างนะ
เล่นเกมเครียดก็ไม่หนุกเลย
รอ ไม่เครียดไม่เครียด เราแบบทำเป็นอะไรนะ
นี่เกมพลิก
วิถีพิถัน
ไอเทมมันเขียนว่าเกมพลิกเดี๋ยวเอาน้ำปลาด้วยไหมเดี๋ยวกูพิมพ์มาเอาน้ำปลาด้วยไหม <laughs> นี่ เผ็ดจี๊ด เฮ้ยกลางโดนเว้ยกลางโดนเว้ยกลางโดนเว้ย
มาดิ มาดิ
กลางโดนกลางโดน
เกมอย่าเพิ่งนะโอเค
แวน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 ล่าง
เดี๋ยว
ทำแวนก่อนไปทำแวนเก็บแวนก่อนไปเก็บแวนก่อน
กูไปโซโล่แวนก็ได้ แวนมันจะขึ้นมานี่แหละเชื่อกู
ไม่เชื่อ
ขึ้นมาแล้ว ไม่ก็ไปล่างแต่มันน่าจะวาร์ป
ไม่
นู่นไม่ว้าไปเฮีย
วาเพียอะไรมันไล่คลิปอยู่นะ
ไอ้เฮียจะเข้าบ้านอยู่
โอเค
กระบือสี่ตัวตอนนี้กระบือสี่ตัวฟันไปแล้วกูขอมั่งขอทุบไม่ได้เลยเฮีย
เอามาเลยเอามาเลย
เฮ้ยตอนนี้เฮ้ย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 
กูเอาซาต้า
เอาแล้วครับ
เฮ้ย
กูเอาซาต้า กูได้ซาต้า
กูไม่ได้ใครเลยอะ
มาดิคิวเลนมาดิมาดิ
มาดิมาดิ
บอกแล้วท้ายเกมมันทำอะไรเราไม่ได้
เฮ้ยเจ็ด
ไม่บ้านจะแตกไอ้สัตว์ไม่มีคนดูอ่ะ
เออเจ็ดแม่ม
เอ้ย มึงไปรวมไอ้แก่ไม่ต้องกลับไอ้แก่ไปรวมเพื่อนดิ
อืม
อยู่ไหนอะ
อาสีเมียมึง
เอ้าอะไรวะ
หื
โทรศัพท์กูมันมึนเลย
ม
เอ้าโทรศัพท์กูมึนเฉย
ปังปั๊บมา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 บ
ปุ้ง เอ้ย
เป๊ะเป๊ะ
โทรศัพท์เป็นไรเพื่อน
มาดิมีคนจะเข้าบ้านไหมเทมเอาดิเทมได้เปล่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวดักเดี๋ยวดักบนเดี๋ยวดักบนเดี๋ยวดักบน
ดักบนดักบนดักบน
สวยสวยสวย
ไม่ต้อง
โอ้ไม่ปล่อยให้
ได้แล้วได้แล้ว
เทมเคลียร์เลนแล้วขึ้นมาเลย
มากินมั่งเลย
เดี๋ยวไปเอาคองก่อน
กูบอกแล้วท้ายเกมเจอกูทิ่มสองทีหน้าแหก
แกม คองดิ
ฮะ เอาของเหรอ
เอาของเอาของ
พัท
คอนเทนต์นี้เอา
อะไร
คอนเทนต์นี้ถล่มอีแลนดอร์
ใครพิมพ์คุยกับกูว่าพัทรพงษ์อะไรใครเรียกกูอะ
ช่างมันมันเป็นยาอ่อน
เฮ้ยถามกูว่าพัทรพงษ์ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อแกะครับ
ช่วยดุยอ่ะบอกมันไปดิดุยวัดดอนอ่ะ
แกะฮะไอสัตว์แม่งเพื่อนรู้จักกูเว้ย
แกะคุยอะไรบอกไง
แกะเวสัตว์แกะเวสัตว์มาจะแม่
กูไก่
กูไก่มึงรู้จักไหมไก่อ่ะ
เอาดิเอาดิเทมเอาดิ
อ๋อไอเหี้ย
เราเรียวลาสว่ะเหี้ย เอาป้อม
เอาดิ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 
เดี๋
ป้อม
ยืนแทงอ่ะยืนแทงเลยอ่ะ
โอ
ก็มาดิเฮ้ยอย่าเพิ่งจบสามทางสามทาง
้
ใครบอกกูเป็น
เอาสามทาง
อะไรเป็นสลิมสลิ่มอะไรวะ
สลิมปะกิมไข่เต่าไอ้สัส
อะไรผมไม่ยุ่งนะครับการเมืองอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องนะฮะอย่า
เอาจริงแล้วจริงๆก็แบบตอนแรกก็อ่อนให้เด็กมันเหลิงไว้งั้นเนี่ย
เว้ยเว้ย
อะไรเดี๋ยวยิงเหี้ยอะไรกูจังเลยยิงเหี้ยอะไรกูจังเลย
ไอ้ตู่ไอ้
ไอ้สัตว์ แล้ว
หน้าหยี
เบาๆเพื่อนแล้วกูจะตัดเอายังไงเนี่ยกำลังบูเลยสัตว์ อันนี้หมายถึงลุงข้างบ้านนะฮะไม่เกี่ยวกับท่านใครใดท่านหนึ่ง
ไอ้เข็มแรงอะ
ไอ้ตู่ไอ้เหี้ยไอ้ไป
เลย
เออหัวคุยไอ้เหี้ยตายตายไปใต้เวร
มาดิสัตว์
เออจบ
เอ้าไอ้เหี้ยมึง น่าจะสามทาง
จับทางเยอะจบเลยสัตว์ กูไม่เอามายกแก๊งเลย
A few minutes later.
คนเหี้ยแล้ว
คนเลย
เก่งเหี้ย
มึงดูกูไม่ตายสักตัวคือว่าแบบเขาไม่ได้เกิดจากกูเลยอะกูไม่เคยตายอะ
ต้นเกมกูแจกชิบหาย เออน่าให้แกะโดนลงโทษว่ะแบบถ้าไม่ตายไปตายอ่ะ
โอ้โหมึงดูไม่ตายเลยเนี่ยมึงดูเลย
เอ้าจะได้มีคอนเทนต์ไงเหี้ย
คอนเทนต์ส้นตีนเลย <laughs> ยังไงมึงพวกมึงจะเล่นกันไหมหรือว่าพอแล้ว
ต่ออีกสักตาไหม
ไอ้อย่ากูกดหยุดอัดก่อนอันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งไปเลยขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ